ครับสวัสดีครับวันนี้มาที่วัดพระธาตุพนมนะครับวันนี้ มาชมงานก่อนวัดพระธาตุพนมนะครับ ก็จะมีสมุนไพรมาก่อนนะครับ ไพร มีเขาหลงนะครับ มีหมี ขา ขาไก่ป่าคนคนเม่น มีวัตถุโบราณด้วย เป็นยาต้มเนาะ ยาฝนฝนใส่บ่
ฝนทาต้มกินก็ได้
ยาแก้กินของดิบแม่ยุยูกรรมอืม อืมแก้ริดสีดวงทวารตกขาวต่างๆ พี่น้องมาขายเป็นพี่น้องมาจากฝั่ง สมุนไพรฝั่งเพื่อนบ้านเราของเรานะครับ มาขาย นกขุมเพิ่นก็แยกตัวเด้ ตัวหนึ่งอยู่พุ่นตัวหนึ่งอยู่พี่ นกขุม นกขุมตัวจักบาทนกขุม
อ่ะ
นกขุมไหมครับ
อืม
บ่ฮู้จักบาทนี่
อืม อืมสี่ร้อย
สี่ร้อยคู่หนึ่งบ่ <laughs>
ไม่ถูกต้องแล้ว
มันเป็นคู่เด้มันแยกกันอยู่
มันต้องใช้ผู้หอย
คนละเจ้าบ่
เออคนละเจ้า
<laughs> คนละเจ้า คนละเจ้า ล็อกจักบาทนี่ครับ
หมื่น
มีบ่นำกันแบ่งกันบ่
หมื่น บ่ มีหมื่นแปด
โอ้ จักมื้อสิบมื้อ
เก้าหมื่น
เก้ามื้ออันนี้มาก่อนนี่บ่นับบ่ เริ่มสิบเจ็ดเนาะ เออมาขายก่อนก็ได้เปรียบ <laughs> โอ้ อันนี้มาสัมภาษณ์แม่ค้านะครับ หางยังครับนี่ ของแม่บ่ ของใครของคนละเจ้าบ่ อันงิ้วดำแม่บู๊คือใหญ่แท้วะ นี่ครับงิ้วดำ ครับมาสัมภาษณ์ ร้านสมุนไพรนะครับ สมุนไพรที่มาขายนี่ไม่ใช่ว่าเป็นของฝั่งเรานะครับเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับของเพื่อนบ้านเรานำมาขายนะครับ เขาก็จะมาขายทุกๆปีนะครับ ล็อกละหมื่นหนึ่ง ขายก่อน ก็จะได้เปรียบเพราะว่า <laughs> เริ่มสิบเจ็ดนะครับเก้าวัน แต่มาขายก่อนก็ได้เปรียบนะครับ วันนี้พามาชมร้านสมุนไพร ที่วัดพระธาตุพนมนะครับ สนใจนะครับมาได้นะครับวันที่ สิบเจ็ด นะครับเป็นต้นไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีวางขายแล้วนะครับ ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารนะครับ อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ ชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ เพื่อจะทำคลิปดีๆท่านรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ก็มา ชมสมุนไพร ที่วัดพระธาตุพนมนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากพอมีนะครับ ช่วยอุดหนุนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ